สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ในห้อง VIP หมายเลข 8 จินเมลเชิญรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก แม้ว่าจะลังเลเล็กน้อยเกี่ยวกับการเสนอราคาของถังซานเพื่อให้ได้หอกมังกรแสงนี้ แต่เขาก็ทำได้จริงๆและเอาชนะเผ่าพันธุ์มังกรและคว้ามันมาได้ มันให้ความรู้สึกถึงการยกย่อง เมื่อไหร่ที่เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองจะสวยงามได้ขนาดนี้ ผู้อาวุโสคนอื่นๆไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการกระทำของถังซานเดิมที ครั้งนี้พวกเขาวางแผน ที่จะสนับสนุนถังซานด้วยทุกสิ่งที่ทำได้ถังซานได้ทำภารกิจรายงานตัวที่ราชสำนักและกลายเป็นเจ้าเมืองต้นไม้อย่างเป็นทางการ และภารกิจพื้นฐานก็เสร็จสมบูรณ์ หลังจากผ่านไปหลายวันพวกเขาจะไม่เห็นได้อย่างไรว่าในมือของถังซานเท่านั้น ที่จะสามารถฟื้นคืนชีพเผ่าพันธุ์ต้นไม้ สีน้ำเงินสีทองได้ การประมูลยังคงดำเนินต่อไป ไอเทมชิ้นที่ 3 ยังคงเป็นไอเทมชั้นดีและถึงแม้ว่ามันจะอ่อนแอกว่า 2 ชิ้นก่อนหน้านี้ เพราะมันเป็นชุดเกราะที่สามารถปรับให้เข้ากับขนาดร่างกายใดๆก็ได้ และมีการป้องกันที่แข็งแกร่งแน่นอนว่าถังซาน จะไม่สนใจเรื่องนี้ และปล่อยให้ผู้ประมูลคนอื่นประมูลไป การประมูลดำเนินต่อไปสมบัติหายากและแปลกใหม่ทุกประเภท ปรากฏขึ้นบนโต๊ะประมูลตลอดเวลา บางทีอาจเป็นเพราะอิทธิพลของการซื้อสองรอบการประมูลในราคาสูงติดต่อกันของถังซาน เบี้ยประกันในวันที่ประมูลที่2นี้ จึงสูงกว่าวันแรกด้วยซ้ำบางครั้งอาจกล่าวได้ว่า การประมูลของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสทั้งหมดดำเนินไปได้อย่างเต็มที่ห้อง VIP ที่ 8 ซึ่งถังซานและคนอื่นๆพักอยู่ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรอีก ราวกับว่าเขาเพิ่งสร้างบรรยากาศขึ้นแล้วทำภารกิจให้สำเร็จ ส่วนห้อง VIP หมายเลข 10 ซึ่งเป็นที่ตั้งของเผ่าพันธุ์มังกรก็ดูเงียบมากเช่นกัน และยังไม่มีการเสนอราคาใดๆ ในชุดการประมูลถัดไป ยังคงมีสิ่งของที่ประมูลที่คุ้มค่าแก่การประมูลอยู่ในห้อง VIP แต่ละห้อง และพลังที่แตกต่างกันต้องการสิ่งที่แตกต่างกัน ไม่มีรอดใดผ่านไปได้ ในช่วงบ่ายเมื่อพบกับรายการประมูลบางอย่างที่เหมาะสมกับการพัฒนาเผ่าพันธุ์มนุษย์มากขึ้น เช่นสมบัติหายากบางอย่างที่สามารถเพิ่มความบริสุทธิ์ของพลังงาน ถังซานก็จะซื้อมันด้วย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอนาคตในการสร้างทะเลธาตุในโลกมนุษย์ต่อไปแต่ทว่ารายการส่วนใหญ่ในการประมูลสุดยอดนี้ คืออาวุธอุปกรณ์หรือสมบัติจากธรรมชาติ ที่สามารถดูดซับโดยตรงเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง รายการในหมวดหมู่นี้มีไม่มาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อการประมูลในตอนกลางวันสิ้นสุดลงในช่วงบ่ายก็ถึงเวลาพักห้อง VIP หมายเลข 8 ที่ถังซานนั่งอยู่เป็นห้องที่มียอดประมูลรวมสูงสุดในวันที่ 2 ความมั่งคั่งของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทอง ได้กลับคืนสู่สายตาของมหาอำนาจจากทุกกลุ่มชาติพันธุ์อีกครั้ง เอาล่ะพวกเราไปกันเถอะถังซานลุกขึ้นและเดินออกไป ผู้อาวุโสหลายคนรีบลุกขึ้นและเดินตาม แต่ผู้อาวุโสอันดับที่หนึ่งกระซิบข้างๆถังซานว่าเผ่าพันธุ์มังกรจะว่าอะไรเราไหม ถังซานโบกมือและพูดว่าไม่เป็นไร ต่อหน้าจักรพรรดิมากมายและยังอยู่ในราชสำนัก ไม่ว่าเผ่าพันธุ์มังกรจะเสียใจแค่ไหน พวกเขาก็ไม่เสียเปรียบที่นี่ ไม่ต้องพูดถึงว่าสู้อันโยยังไม่ได้เป็นเจ้าเมืองที่ตั้น แม้ว่าเขาจะได้เป็นแล้วทั้งสองฝ่าย ก็ควรจะเท่าเทียมกันในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสในแง่ของสถานะ เมื่อเดินออกจากห้อง VIP พบว่าข้างนอกมีเสียงดังอยู่แล้ว เมื่อเทียบกับวันแรกผู้ประมูลดูเหนื่อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด การต้องอยู่ในที่คับแคบเป็นเวลา2 วันนั้น ไม่ใช่ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน แต่การได้เข้าร่วมการประมูลสุดยอดครั้งนี้ ถือเป็นโอกาสที่หายากสำหรับผู้ประมูลทุกคน โดยใช้ประโยชน์จากชั่วโมงแห่งการเคลื่อนไหว และการพักผ่อนเหล่านี้ทุกคนจะต้องลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติ หลังจากที่ถังซานเดินออกจากห้อง VIP หมายเลข 8 เขาก็ยังไม่รีบร้อนที่จะออกไป ห้อง VIP อื่นๆรอบๆก็เปิดประตูทีละห้อง และผู้ที่แข็งแกร่งจากทุกกลุ่มชาติพันธุ์ก็ออกมาทีละคน จินเมียวเชิญแอบมองไปยังห้อง VIP หมายเลข 10 เมื่อประตูเปิดออกและเราผู้มีอำนาจของเผ่าพันธุ์มังกรเดินออกมาด้วยใบหน้าที่หม่นหมอง เขาก็อดไม่ได้ที่จะแลบลิ้นออกมาและรีบซ่อนตัวอยู่ทางฝั่งตรงข้ามของถังซาน ถังซานมีสีหน้าเหมือนเดิมและพยักหน้าไปทางเผ่าพันธุ์มังกร ที่นำโดยสู้อันอยู่พร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา สู้อันอยู่พยักหน้าตอบราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในขณะนี้อากาศรอบๆถังซานบิดเบี้ยวอย่างกระทันหัน เผยเห็นระลอกคลื่นคล้ายกับระลอกน้ำในอากาศ เราผู้มีอำนาจในห้อง VIP โดยรอบสังเกตเห็นฉากนี้โดยธรรมชาติและตื่นตัวขึ้นอย่างแทบจะไม่รู้ตัวชั่วพริบตาต่อมาก็มีบุคคลอีกคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆถังซานแล้ว เขาสวมชุดคลุมสีขาวดูไม่ต่างจากมนุษย์ทั่วไป ผู้ทรงอิทธิพลแทบทุกกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ที่นั่น ล้วนมีระดับสูงกว่าระดับที่ 11 แต่ไม่มีใครเห็นลักษณะของเขาได้อย่างชัดเจน แม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นใบหน้าของเขาอย่างชัดเจน แต่เขาสามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีแห่งความน่ากลัวของบุคคลนั้น ภายนอกเขาอบอุ่นแต่ภายในกลับดูเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงเจิดจ้า ถังซานโค้งคำนับเล็กน้อยและกล่าวอย่างเคารพว่าฝ่าบาท เอาละไปกันเถอะ บุคคลที่อยู่ในที่นี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากผู้ทรงพลัง อันดับที่หนึ่งจากเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณ นั่นก็คือจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง หลังจากสัมผัสได้ถึงลมหายใจของจักรพรรดิคนนี้ คนแข็งแกร่งทั้งหมดที่อยู่ที่นั่นก็คงคำนับเขา ถังซานเดินตามจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงและเดินออกไปด้วยกัน การปรากฏตัวของสิ่งนี้ทำให้บุคคลที่แข็งแกร่งจากเผ่าพันธุ์มังกรมองหน้ากันด้วยความตกตะลึงทันที ถังโม่หวงอดไม่ได้ที่จะกระซิบว่า ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาหยิ่งยโสขนาดนี้ เพราะเขาได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง เมื่อไหร่ที่เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองและ หุบปากไปได้แล้ว สู้อันอยู่เปล่งเสียงต่ำออกมา พลังอำนาจของจักรพรรดิอัศจรรย์แค่ไหนแม้ว่าถังโม่หวง แต่จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงจะไม่ได้ยินได้อย่างไร ถังโม่หวงก็เข้าใจเช่นกัน เขาจึงรีบเงียบและโค้งคำนับอย่างเคารพไปทางจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงอีกครั้ง ข้าขอโทษจริงๆที่ทำให้ท่านลำบากใจ ข้าก็รู้สึกกังวลมากเช่นกัน ถังซานพูดกับจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงด้วยรอยยิ้ม เจ้าไม่ต้องพูดอะไรมาก เอามันมาให้ข้า จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง ยื่นมือไปหาถังซานด้วยความโกรธ ถังซานรีบยื่นผลไม้สีน้ำเงินสีทองให้กับจักรพรรดิภูตวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ ทันทีที่ผลไม้สีเงินสีทองเข้าสู่ฝ่ามือของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง ผลไม้นั้นก็หายไปและถังซานก็มีขวดหยกอยู่ในมือ ซึ่งเป็นเมล็ดบัวอวตาร2เมล็ด นี่คือสิ่งที่พวกเขาเคยสัญญากันไว้ก่อนหน้านี้ หลังจากการประมูลตอนกลางวันสิ้นสุดลง ถังซานก็ใช้สัมผัสพระเจ้าของเขาติดต่อจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง โดยบอกว่าเขาต้องการที่จะไปรับของประมูล และกังวลว่าจะมีพลังงานบางอย่างในความมืด เขาจึงขอการสนับสนุนจากจักรพรรดิได้หรือไม่ ถังซานไม่คาดคิดว่าผู้ชายคนนี้จะมาด้วยตัวเอง และติดตามเขาไปที่สำนักงานส่งของเพื่อรับสินค้า และการปรากฏตัวของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง ทำให้ทุกคนตกตะลึงอย่างไม่ต้องสงสัย ทำให้บุคคลที่แข็งแกร่งที่เคยมีความคิดเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองเงียบลงโดยไม่ได้ตั้งใจ วันนี้เจ้าได้ประมูลหอกมังกรแสง เจ้ากำหนดเป้าหมายไปที่เผ่าพันธุ์มังกรหรือไม่ จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงพูด ถังซานยิ้มและกล่าวว่า เนื่องจากเราทุกคนจะต้องเข้าร่วมการแข่งขัน พวกเราจึงจะต้องต่อสู้กันโดยธรรมชาติ มันคงเป็นเรื่องน่าละอายสำหรับอาณาจักรภูตวิญญาณของเราใช่หรือไม่ ถ้าไม่ทำเช่นนี้ ถ้าอย่างนั้น หากหอกมังกรแสงตกอยู่ในมือของสู้อันโย มันจะเพิ่มความแข็งแกร่งของมันอย่างแน่นอน เราควรจะหลีกเลี่ยงเรื่องแบบนี้ดีกว่าใช่ไหม จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงเหลือบมองเขาและพูดว่าเจ้ากล้าหาญมาก กล้าหาญมากกว่าที่คาดจินตนาการไว้เสียอีก ดีจริงๆ หากไม่ใช่เพราะถังซานที่เอาหอกมังกรแสงลงในวันนี้ จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงคงไม่ปรากฏตัวที่นี่ เมื่อราคาสูงถึง 12,000 เหรียญอเมทิสต์และมีการชนะการประมูลในราคาเช่นนี้ จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงก็เหลือบไปมองที่ถังซานโดยไม่ได้ตั้งใจ ราคานี้เกือบเกินมูลค่าจริงของหอกมังกรแสงไปมาก แต่ดังที่ถังซานได้กล่าวไว้ หอกมังกรแสงนี้อาจจะช่วยถังซานไม่ได้มากนัก แต่สู้อันโหยหากไม่มีอาวุธระดับพระเจ้านี้ก็จะส่งผลอย่างมากต่อเขาอย่างแน่นอน จากมุมมองของภูตวิญญาณที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เห็นได้ชัดว่ามีประโยชน์ต่อพวกเขามาก สู้อันโหยเป็นผู้เข้าแข่งขันที่แข็งแกร่งในการต่อสู้ เพื่อที่จะยึดครองตำแหน่งจักรพรรดิและการอ่อนแอลงหมายความว่าโอกาสของจักรพรรดิภูตวิญญาณจะมีมากขึ้น แน่นอนว่าจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงผมไม่คิดว่าความสามารถของถังซานจะสามารถแสดงอะไรได้ในการต่อสู้เพื่อพิชิตตำแหน่งจักรพรรดิและการสนับสนุนให้เขาเป็นจักรพรรดิในอนาคตได้เริ่มต้นจากสงครามเพื่อพิชิตตำแหน่งจักรพรรดิครั้งนี้ แต่ถังซานชนะการประมูลสำคัญ2ครั้งติดต่อกันได้แก่แก่นแท้สายเลือดของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ และหอกมังกรแสง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่สำหรับจักรวรรดิเทียนโหยและแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับจักรวรรดิภูตวิญญาณเช่นกัน การที่ได้รับคำสอนของท่านนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีถังซานพูด แต่ข้าไม่เคยสอนให้เจ้าเป็นคนสุรุ่ยสุร่ายจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงอดหัวเราะไม่ได้ การติดตามจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงไปจนถึงการส่งมอบการประมูลนั้น การปฏิบัตินั้นแตกต่างกันจริงๆ ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน แทบทุกเผ่าพันธุ์จะต้องคำนับพวกเขาสำหรับการส่งมอบนั้นง่ายมาก ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าใครจะกล้าทำการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆต่อหน้าจักรพรรดิคนนี้ ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเป็นบุคคลที่ทรงพลังที่สุดในโลกปัจจุบัน ถังซานไม่ได้จ่ายเงินจริงๆ เขาจ่ายแค่ผลไม้สีเงินสีทองเท่านั้น ไม่เพียงแต่เขาจะเอาทุกอย่างที่เขาประมูลกลับมาเท่านั้น เขายังได้รับเหรียญอเมทิสต์ส่วนเกินกลับคืนมาด้วย ยอดใช้จ่ายทั้งหมดของเขาในช่วง2วันที่ผ่านมายังไม่ถึง 25,000 เหรียญ เมื่อรวมกับเหรียญอเมทิสต์ 5,000 เหรียญของหนิงเฉินเหนียน ครั้งนี้ถือเป็นการเก็บเกี่ยวครั้งยิ่งใหญ่แน่นอน เมื่อเริ่มด้วยหอกมังกรแสงถังซานสัมผัสได้ถึงธาตุแสงอันบริสุทธิ์และทรงพลังอย่างยิ่งที่เคลื่อนลงมาตามด้ามหอกทันที และในธาตุแสงอันบริสุทธิ์อย่างยิ่งนี้ ยังคงมีการกระบฏอยู่บ้าง ภายใต้ธาตุแสงที่ปะทุอย่างรุนแรง มันกำลังสลัดฝ่ามือของถังซานออกไป แม้แต่ลวดลายมังกรบนลำกล้องหอกก็ดูเหมือนจะคมกริบซึ่งจะบาดฝ่ามือของถังซาน จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงมองดูถังซานด้วยรอยยิ้มครึ่งๆกลางๆราวกับว่าเขาต้องการเห็นเรื่องตลกของเขาเท่านั้นถังซานดูตกใจแต่ในชั่วพริบตาต่อมาฝ่ามือของเขากลับกลายเป็นสีน้ำเงินอมทอง มันยังเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งแต่พลังชีวิตก็พุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขาไหลเข้าไปในหอกมังกรแสงอย่างบ้าคลั่งทันใดนั้นหอกมังกรแสงก็สั่นเบาๆและเสียงคำรามอันแปลกประหลาดของมังกรก็ดังขึ้น จากนั้นรัศมีแห่งการกระบฏก็สงบลงทุกอย่างกลับสู่ความเงียบอย่างเป็นธรรมชาติปล่อยให้ถังซานถือมันไว้ จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงหัวเราะและพูดว่า นี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหมข้าอยากดูว่าเจ้าจะใช้สิ่งประดิษฐ์นี้ยังไง เหตุผลที่สิ่งประดิษฐ์นี้ถูกซ่อนไว้ในราชสำนักมาหลายปีแล้วและไม่มีใครสนใจมันไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่อยากจะใช้มัน มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีพลังมากแต่เพราะว่าถ้าไม่ใช่เพราะเผ่าพันธุ์มังกรแสงที่มีคุณสมบัติเดียวกันมันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้มันในสถานการณ์ปกติข้าก็ไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะทำอย่างนั้น จินเหมียวเชิญเดินตามหลังถังซานและทันใดนั้นก็ตระหนักได้ว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่สู้อันโหยดูไม่กังวลมากนักหลังจากพูดเช่นนี้เธอก็แลบลิ้นออกมาและรีบเงียบไปต่อหน้าจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงเธอไม่กล้าที่จะพูดอะไรตามใจตัวเอง ถังซานยิ้มให้กับจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงและพูดว่า พลังชีวิตเป็นพลังงานดั้งเดิมที่สุดและยังเป็นรากฐานของพลังงานเกือบทั้งหมด องค์ประกอบของคุณลักษณะใดๆก็ตามจะมีลักษณะของชีวิตในตัวของมันเองไม่เช่นนั้น จะไม่มีทางดำรงอยู่ในจักรวาลได้ธาตุแสงก็เป็นเช่นนี้แม้แต่ธาตุแห่งความมืดก็เป็นเหมือนกันดังนั้นพลังงานของคุณลักษณะธาตุใดๆก็ตามจะไม่แยกพลังงานชีวิตออกไปดังนั้นการสืบทอดจากบรรพบุรุษต้นไม้จึงบอกข้าว่าชีวิตเป็นแหล่งที่มาของทุกสิ่งและเป็นรากฐานของทุกสิ่งมันสามารถควบคุมพลังชีวิตได้ดีพลังแห่งพลังสามารถควบคุมทุกสิ่งได้ดีกว่าดังนั้นไม่ว่าคุณลักษณะธาตุของสิ่งประดิษฐ์จะเป็นอย่างไรเมื่ออยู่ในมือของข้าก็สามารถที่จะควบคุมได้ เมื่อพูดจบเขาก็ถือหอกมังกรแสงและเดินมาหาเขามองดูลวดลายมังกรที่ไหลอยู่บนลำกล้องหอกและพูดด้วยเสียงต่ำว่าข้าแค่ต้องคุ้นเคยกับมันตราบใดที่มันยังต้องการให้ข้าใช้มันต่อไปข้าก็จะสามารถใช้งานมันได้ ฮ่าฮ่าจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงหัวเราะเสียงดัง มันดีนะที่ชินกับมันได้เจ้าเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆเอาละข้าจะดูว่าเจ้าจะชินกับมันได้อย่างไรข้าจะรอดูเจ้าในการต่อสู้ที่จะมาถึงนี้ หลังจากกล่าวคำกล่าวนี้แล้วจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงก็กลายเป็นลำแสงและหายไปอย่างไร้ร่องรอย ถังซานมองดูเขาจากไปและถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขามีวิธีมากมายนับไม่ถ้วน ในการที่จะให้อาวุธระดับพระเจ้าชิ้นนี้ ยอมรับเมื่ออยู่ในมือของเขา แต่สิ่งเดียวที่เขาใช้ได้คือการไม่เปิดเผยความลับของเขาต่อหน้าจักรพรรดิ ส่วนทฤษฎีกำเนิดชีวิตที่กล่าวถึงมานั้น มาจากเทพธิดาแห่งชีวิต ซึ่งเป็นหนึ่งในเทพของโลกอาณาจักรเทพของเขา
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ